อยู่ในวงการความงามมานานนะหมอก็จะดูออกค่ะว่าใครไปฉีดกับหมอกระเป๋ามานะคะ เพราะว่ามันจะมีลักษณะพิเศษของมันนะคะ หรือเดี๋ยวนี้ก็แม้ว่าจะไปฉีดกับคลินิกหมอจริงนะคะ หมอก็จะ พอจะดูออกค่ะว่าลักษณะการฉีดแบบนี้นะคะ ไปฉีดมาจากคลินิกไหนนะคะ ก็พอจะดูออกนะคะนะทีนี้พูดเรื่องหมอกระเป๋าดีกว่านะคะเดี๋ยวนี้คลินิกหมอกระเป๋านะคะ ก็จะเป็นแบบว่าเป็นคลินิกเปิดถูกต้องตามกฎหมายนะ ไปขอแบบขอหมอจริงอะมาแขวนป้ายนะคะ ไม่รู้ว่าต้องแบบจ้างมาแพงแค่ไหนนะคะ แต่ว่าคนฉีดก็คือหมอกระเป๋านั่นแหละค่ะนะ ในพวกเพจเขาพวกอะไรเขาก็จะแบบมีรูปรีวิวอะไรมากมายสวยงามนะคะ แต่ว่าก็จะไม่โชว์รูปหมอนะคะ ไม่โชว์รูปหมอไม่เหมือน TikTok หมอจิลลี่เปิดไปก็เจอหน้าหมอจนเบื่อนะคะ เจออยู่นั่นแหละเต็มไปหมดนะคะแต่ว่าถ้าเป็นคลินิกที่แบบหมอกระเป๋าหรือว่าหมอปลอมฉีดนะคะเขาก็จะพยายามไม่โชว์หน้าหมอคนที่ฉีดนะคะเออรีวิวเยอะเต็มไปหมด แต่ไม่เคยบอกเลยหมอชื่ออะไรอะไรยังไงนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะนะทีนี้ลักษณะการฉีดของคลินิกของหมอกระเป๋านะคะนะเวลาอย่างเช่นหน้าผากหน้าผากเขาจะชอบฉีดชั้นตื้นๆฉีดชั้นไขมันนะคะ ซึ่งเป็นจุดที่มีความเสี่ยงสูงนะคะ โอกาสเข้าเส้นเลือดสูงมากนะคะหมอแท้ๆบางคนหมอจริงหมอตาเนี่ยบางคนก็ยังไม่ฉีดฟิลเลอร์หน้าผากเลยนะคะยังไม่รับทำเลยเพราะว่าโอกาสเข้าเส้นเลือดมันสูงมากนะคะ ถ้าเป็นหมอกระเป๋านะจับไปมันจะเป็นนุ่มๆนะ สักพักหนึ่งผ่านๆไปมันจะเป็นก้อนๆไปหมดเลยนะคะนะเพราะมันฉีดตื้นนะขยับหน้าผากไปมาไปมาไปมาอย่างเงี้ยกล้ามเนื้อก็จะบีบฟิลเลอร์ให้เป็นก้อนๆลำๆนะคะแต่ว่าถ้าเป็นแบบหมอจริงฉีดเขาจะฉีดในชั้นลึกชิดกระดูกนะคะนะชั้นเพอชิดชั้น periosteum นะชิดชั้นเยื่อหุ้มกระดูกนะคะเออจำไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าจำได้ก็จะเลิศนะคะมันก็จะจับดูก็จะรู้สึกแบบเหมือนเป็นกระดูกอะ่ะไม่ได้เป็นนุ่มๆนะคะนะหมอกระเป๋าชอบฉีดหนกๆนุ่มๆเหมือนปลาทองนะคะแต่หมอจริงบางคนก็ชอบ ฉีดหนกๆนุ่มๆนุ่มๆเหมือนปลาทองเหมือนกัน แต่ว่าเขาก็จะฉีดในชั้นที่มันถูกต้องอะค่ะเขาไม่ได้ฉีดผิดชั้นนะ อย่างขมับเนี่ยหมอจริงเขาจะฉีดในชั้น loose areolar tissue นะคะหมอจริงจะฉีดในชั้น loose areolar tissue แต่หมอกระเป๋าจะฉีดในชั้นไขมันนะคะ ซึ่งจับๆไปก็เป็นนุ่มๆนะหมอถ้าเป็นหมอกระเป๋านะ แต่ถ้าเป็นหมอจริงจับๆไปก็จะรู้สึกแบบเป็นเหมือนขมับปกติอะค่ะนะมันไม่ค่อยเป็นนุ่มๆเท่าไหร่ ยกเว้นว่าผิวมันบางมากนะคะ แล้วก็เวลาฉีดในชั้นไขมันนะ ตื้นๆนะมันจะสามารถไหลลงมาที่กระเปาะแก้มตรงนี้ได้นะคะ มันสามารถไหลลงมาได้นะ แต่ถ้าฉีดถูกชั้นในชั้น loose areolar tissue เนี่ยปัญหาการไหลมันจะไม่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็จะเป็น ชั้นที่มีความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะคะนะต่อมาใต้ตานะหมอกระเป๋าชอบฉีดอัดๆตรงไหนเป็นร่องก็อัดไปตรงนั้นค่ะ มันก็จะเห็นเป็นก้อนๆลำๆขึ้นมาเขียวๆนะคะ อย่างนั้นนะแต่ถ้าเป็นหมอจริงเขาจะฉีดตามแนวเสริมกระดูกก่อนนะคะ แล้วก็ใช้แบบอ่อนเกลี่ยให้เรียบมันก็จะดูธรรมชาติดูเรียบดูสวยนะคะ ถ้าเป็นร่องแก้มอย่างเงี้ยหมอจริงเขาก็จะฉีดเสริมกระดูกยกหน้าขึ้นก่อนนะแล้วก็เติมตรงนี้นิดหน่อยนะเติมลึกแล้วก็เติมตื้นนะคะถ้าเป็นหมอกระเป๋าเนี่ยยังไม่หน้ายังไม่ห้อยอยู่ก็จะอัดร่องแก้มข้างละ1 ซีซีเลยนะคะเออปากก็จะหนักๆเวลายิ้มเวลาที่ ปากก็จะเป็นหนักๆเหมือนลิงนะคะไปอย่างเงี้ยนะคะไปอย่างเงี้ยแหละบางครั้งก็จะเป็น ขยับออกมาข้างๆเกินนะทำให้ตรงนี้ดูหนักดูหนามากขึ้นนะจ๊ะ ร่องน้ำหมากหมอกระเป๋าไม่ค่อยฉีดมีแต่หมอจริงที่ฉีดนะคะไม่รู้ทำไมเขาอาจจะมองไม่เห็นมั้งนะคะอาจจะไม่ได้เป็นจุดสนใจเท่าไหร่แล้วคนไข้ไม่ค่อยบ่นแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่หมอกระเป๋าชอบคือฉีดคางคางชอบฉีดยาวๆนะอัดที 3-4 ซีซีนะ 3-4 ซีซีหมอจริงก็จะฉีดแค่ 1-2 ซีซีนะคางเขาจะทำยาวมากเหมือนมะม่วงเลย จ้ะเหมือนมะม่วงยิ่งกว่าเช็คอินนะคะแต่ถ้าใครชอบก็ชอบไม่ว่ากันบางคนชอบแนวนั้นนะคะชอบจึ้งๆชอบเวอร์ๆนะคะ ไปดูหน้าทรงซออะประมาณนั้นแหละนะประมาณไปดูหน้าทรงซอแล้วก็หมอกระเป๋าเวลาฉีดคางเขาจะยาวมาเฉยๆเลยเขาจะไม่ได้ดูความรับกับแนวกรามแต่นี่คือหมอจริงฉีดก็จะเป็นแบบ มันก็จะรับกับแนวกรามอย่างนี้นะคะแนวรับกับแนวกรามอย่างนี้นะคะบริเวณหน้าแก้มหมอกระเป๋าชอบฉีดมากเพราะว่าฉีดหน้าแก้มนี้มันดูนูนดูสวยแต่เขาจะฉีดในชั้นไขมันนะไขมันชั้นบนๆนะคะแต่หมอจริงเขาจะฉีดในแนวในชั้นลึกเกือบชิดกระดูกนะคะในชั้นไขมันชั้นลึกนะหมอจริงจะฉีดในชั้นไขมันชั้นลึกแต่ว่าถ้าเป็นหมอปลอมจะฉีดในชั้นไขมันชั้นตื้นนะคะมันก็จะเห็นเป็นก้อนๆตรงนี้ก้อนๆกลมๆนะแต่หมอจริงฉีดตรงนี้มันจะดูเรียบขึ้นจากแบนๆก็จะดูแค่เต็มๆขึ้นจะไม่ได้นูนมากแต่หมอกระเป๋าจะฉีดนูนๆมากๆเลยตรงนี้เน้นตรงนี้เป็นหลักนะคะลักษณะก็ประมาณนี้แหละค่ะนะวันก่อนก็ไปเจอคนไข้คนหนึ่งแบบว่าไปฉีดกับคลินิกนี่แหละตามนั่นแหละค่ะที่แบบเป็นหมอกระเป๋ามาเปิดคลินิกแล้วจ้างหมอแขวนป้ายนะคะฉันเห็นหน้าปุ๊บฉันรู้เลยค่ะ ลักษณะนี้ดูออกค่ะแน่นๆบวมๆนะคะดูผิดชั้นจับหน้าผากไปเป็นบุ๋มๆนะคะ มีร่องรอยการสลายหน้าผากมานะคะ ไปสาอะไรยังไงไม่รู้บอกว่าอยากทำให้หน้ามันดูยกขึ้นนะคะฉันก็เห็นหน้าฉันเครียดฉันไม่รู้จะเติมตรงไหนค่ะหน้ามันแน่นไปหมดนะคะมองไปอ้าวมีช่องว่างที่จุดหนึ่งนะพอจะฉีดไปให้หน้ามันยกขึ้นได้หมอก็ฉีดตามแนวเส้นเอ็นเนี่ยตามนี้ค่ะปรากฏว่าหน้ามันก็เรียวก็ดูยกขึ้นคนไข้ก็ happy นะคะ happy เสร็จก็เลยจะไปฉีด ปากต่อก็ฉีดปากไปสักครึ่งหลอดก็สวยก็ชอบนะคะก็เอายาที่เหลือมาใส่ร่องแก้มนิดนึงนะคะแล้วก็เขาก็เล่าให้ฟังว่าเพื่อนเขาก็ไปฉีดมาเหมือนกันนะคะแต่แรกก็สวยดีค่ะหลังๆเนี่ยมีติดเชื้อก็เลยไปฉีดสลายนะคะ ฉีดสลายก็เสียเงินนะคะกับบอกกระเป๋าเนี่ย เลิศนะคะ ห้ามพิมพ์ชื่อนะคะคลินิกไหนอะไรยังไงห้ามถามห้ามอะไรนะคะดูไปเฉยๆนะคะไม่อยากมีปัญหานะคะมาเล่าให้ฟังเฉยๆใครชอบ way ไหนก็ไป way นั้นนะคะแต่รับผิดชอบตัวเองให้ได้นะคะถ้าเลือกหมอกระเป๋าก็รับผิดชอบตัวเองให้ได้แล้วก็อย่าให้ลำบากจนถึงหมอจริงนะคะแค่นี้เลยจ้ะบ๊ายบาย